สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้คือชาวมาบโป่งนะครับ เขาบอกว่าการสร้างสะพานไม่สามารถแก้ปัญหาได้จริงนะครับ เพราะรถติดรถติดเลี้ยวขวาและยูเทิร์นนะครับ เหมือนกับหนองปลือ เหมือนกับหนองปลือ เนี่ยเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับทำสะพานรถก็ยังติด เนี่ยเลี่ยงเมืองชลบุรีเขาเห็นทุกวันนะครับว่ารถติดสะพานแก้ปัญหารถติดไม่ได้ รถติดเนี่ยมันเกิดจากรถทางรองจะข้ามทางหลักเลี้ยวขวากับข้ามแยก ฉะนั้น แบบที่ดีที่สุดก็คือแบบนี้นะครับนี่วิธีแก้ ปัญหารถติดที่สี่แยกเนี่ย คือต้องทำยูเทิร์นยกระดับแบบนี้นะครับ พอรถออกจากทางรองก็มาขึ้นยูเทิร์นยกระดับเนี่ยเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายมา2กิโลแล้วก็ขึ้นยูเทิร์นยกระดับแล้วก็ข้ามแยกได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับทำห่าง2กิโล ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเป็นแบบเนี้ยแต่พื้นที่แถวแถวถนนสุขประยูรเนี่ยเขาบอกหาที่ทำไม่ได้ ทำห่าง2กิโลนะครับห่างตรงเนี้ยห่างมาทางนี้2กิโลห่างมาทางนี้2กิโล ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องทำเป็นรูปแบบนี้นะครับ อย่าทำเป็นตัว U ทำเป็นตัว C ได้ครับคือให้รถจะขึ้น U เทิร์นอ่ะ ทำ U เทิร์นแบบตัว C ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย แล้วก็ออกมาแล้วก็ข้ามสะพานแล้วก็กลับมารูปนี้ครับ หรือว่าจะมาขึ้นทางนี้ก็ได้แล้วเลี้ยวกลับมาแล้วก็ออกทางนี้ขามันเนี่ยทำได้ทั้งสองข้างเลย จะทำกลับไปทางไหนก็ได้ไอ้รูปตัว C เนี่ย เราเคยเห็นแต่ยูเทิร์น ยูเทิร์นแบบเนี้ยไอ้นี่มันพื้นที่ถนนเขาไม่มีบ้านคนเขาทำได้แต่ถนนสุขประยูรในบ้านคนเยอะฉะนั้นก็ต้องทำแบบเข้าซอยไปทำแบบบ้านบึงอ่ะ แบบทาง ยูเทิร์นยกระดับมอเตอร์ไซค์อ่ะคือทำเป็นสะพานข้ามแต่เวลาจะไปขึ้นสะพานอ่ะให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปขึ้นสะพานแล้วข้าม อย่างนี้จะใช้ได้ครับแต่ถ้าทำเป็นไอ้ตรงดอนหัวล่อกับท้องคุ้งอ่ะ ทำแบบแฝดกันเลยก็ได้ครับขึ้นทางนี้ด้วยขึ้นทางนี้ด้วยท้องคุ้งกับดอนหัวล่อทำเป็นยูเทิร์นยกระดับข้ามเลยทำอย่างเงี้ยทำเป็นรูปตัว C เข้าไปในซอยอย่างนี้ชาวบ้านก็เลือกตรงที่ซอยที่ไม่ค่อยมีบ้านคนน่ะห่างจากสี่แยกอ่ะ ห่างจากสี่แยกเนี่ย2กิโลหรือ3กิโลก็ได้ไม่เดือดร้อน แล้วตรงไฟแดงตรงเนี้ยก็ใช้ไฟแดงอัจฉริยะนะครับ ใช้ไฟแดงอัจฉริยะเวลาไม่มีรถก็ใช้ตามปกติเขียวแดงตามปกติที่ว่ารถน้อยอ่ะเพราะถ้าทำยูเทิร์นยกระดับแล้วเนี่ย ปัญหารถจะหายไปเลย 80% ลดเหลือ 20% ก็ใช้เขียวแดงตามปกติได้ คือการทำเนี่ยมันต้องทำแบบผสมผสานน่ะอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวถ้าใช้ไฟแดงอัจฉริยะเนี่ยจะหมดปัญหาเรื่องชาวบ้านคัดค้านเพราะตอนกลางคืนเนี่ย ถ้าไปยูเทิร์นห่างออกไป 2-3 กิโลเนี่ยชาวบ้านก็เดือดร้อน ฉะนั้นตอนกลางคืนก็ให้เขาใช้ปกติแล้วยูเทิร์นปกติก็ให้เขาใช้ไม่ได้ยกเลิก ทำยูเทิร์นข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็ได้ถ้าไม่ชินก็ทำข้างนี้กับข้างนี้ ตอนนี้ชลบุรีโชคดีนะครับที่มีงบประมาณจะมาทำทั้งท้องคุ้งทำทั้งดอนหัวฬ่อทำทั้งมาบโป่งฉะนั้นทำเป็น ยูเทิร์นแบบรูปตัว C แบบเนี้ยมันเลี้ยวซอยเข้าไปแล้วก็ข้ามสะพานหรือไปทำตามไอ้ทุ่งนาอะไรก็ได้ มันมีหลายวิธีนะครับที่จะทำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องทำให้สวยๆอย่างเดียวเป้าหมายคือการกลับรถนะครับ เนี่ยรถออกจากพานทองมาเนี่ยเลี้ยวไป2กิโลเลี้ยวซ้ายไป2กิโลขึ้นเข้าไปในซอยเนี่ยแล้วก็ขึ้นยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ไปชลบุรีได้ จะไปบึงก็ เลี้ยวไป2กิโลแล้วก็เลี้ยวกลับมาสุขประยูรแล้วก็ไปบึงได้ ไอ้ชลบุรีจะไปพานทองก็เข้าผ่านตลอดนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไฟแดงอัจฉริยะนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับทำแล้วดีทุกแห่ง เพราะปกติไฟแดงอัจฉริยะเนี่ยใช้คู่กับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับดอนหัวฬ่อก็มีแล้วอะครับครับขอบคุณมากครับ